Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
คันนี้เนี่ยคือรุ่น Legend ถูกไหมครับ
ถูกครับผม
รุ่นนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยเราแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวน้องมอนแนะนำนิดนึงครับ ว่าเราแต่งอะไรเข้าไปบ้างครับ
อ่า ได้ครับผมเบื้องต้นนะครับที่จะสังเกตได้เลยว่าทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับจะเป็นล้อสิบสอง
ครับ ก็คือก็คือตรงนี้นะครับล้อนี้มีการเปลี่ยนเปลี่ยนขนาดถูกไหมครับ
นะครับ เป็นการเปลี่ยนขนาดเตอร์แล้ว
ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างทั้งหมดนะครับจะเปลี่ยนเป็นตัว
ครับ
swing arm นะครับผม
อ่า swing arm คือตรงไหนครับ
swing arm จะเป็นตัวสีดำด้านนี้นะครับ
อ๋อตรงนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนไปเลยมาใช้ตัวนี้เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ต้องครับก็หลักๆก็จะจะเปลี่ยนเป็นตัวตัวเบรกนะครับ
อ่านี่นะครับ ก็คือมีความสวยงามเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับผมข้างล่างเนี่ยเราจะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยก็คือจะเปลี่ยนเกือบหมดเลยก็จะเป็นพวกสายเบรกโช้คนะครับถูกต้องเลย
ครับ โช้คด้วยถูกไหมครับ อ่า ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเกือบหมดเลยเท่าที่เห็น ก็เป็นการแต่งที่เรียกว่าเหมือนจะยกชุดตั้งแต่ล้อแล้วก็ช่วงล่างนี้
ครับ
ทีนี้ล้อหน้าด้วยครับ เดี๋ยวเราลองดู
ใช่ครับ ส่วนล้อหน้านะครับผมหลักๆเลยอาจจะเป็นตัวตัวแบกนะครับ
อันนี้คือเราเปลี่ยนเปลี่ยนที่เป็นตัวขนาดล้อแม็กใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
เดิมมันเท่าไหร่ครับ คืออันนี้เราขนาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดิมๆเนี่ยจะเป็นล้อสิบนิ้วนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแต่ว่า
อ๋อ ครับแล้วเราก็ขยับขึ้นมา
ใช่ครับ
นะครับ ใหญ่ขึ้น ก็ก็ดูมีความสวยงามขึ้น
ใช่ครับผมครับ
นะครับ นอกจากนี้แล้วมีตรงไหนอีกครับ
อ่า
อันนี้ใช่ไหมครับ นี่ปกติ
อ่าเป็นชิวหน้าครับผมใช้ปกติเราทางทางตัวตัว
ไม่มีใช่ไหมครับ
Legend จะไม่มีชิวหน้าให้นะครับแต่นี้เราแต่งเพิ่มขึ้นมา
ครับ อ่า ก็คือ มาติดเพิ่ม ก็เพิ่มความสวยงาม
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับ มีส่วนไหนอีกครับ อันนี้
อ่าก็จะเป็นตัว body รถนะครับก็เราจะทำเป็นเคลือบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
ครับ อ๋อ ก็คือทำคาร์บอนนี่นี่นี่เห็นเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็สวยงามเลยคุณชาญนะครับ อ่า คือแล้วพอเป็นคาร์บอนแล้วสีรถเป็นสีเหลืองมันก็ตัดกัน
จะเป็นการเล่นสี
ให้ความสวยงามใช่ครับ
นะครับ ส่วนขาตั้งก็จะเป็นของ อาร์ ซี บี
อ๋อก็เป็นเป็นขาตั้งที่เราใส่เนาะ
นะครับ ใช่ครับผมจะเป็นขาเดี่ยวจะไม่ต้อง
คือ คือคือด้านหน้าเนี่ยคือตัวตัวเบรกก็เปลี่ยนด้วยถูกไหมครับอ่าด้านหน้าก็จะมีตัวเบรกที่เปลี่ยนด้วยเช่นกัน
เปลี่ยนด้วยครับ
ก็เรียกว่าแต่งครบชุดเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
อ่า ตัวนี้ด้วยไหมครับ อันนี้เราก็ใส่เพิ่มไปใช่ไหมครับหรือ
อ่าเป็นแลบพับครับ
อ๋อที่ที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าเดิมๆจะไม่มีอยู่แล้วนะครับใช่
หรือว่าเราแต่งเพิ่มอ๋อก็คือเป็นแหลกที่เราใส่เพิ่มเข้าไป
ต้องครับ
นะครับ อ่า ก็จะสังเกตว่าตรงนี้จะล้อก็จะเกือบจะตัวนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาการขับขี่เนาะ
ใช่ครับผม
อ่า
มันไม่ได้ไม่ได้ดูเอียงใช่ไหม
คือ อันนี้อาจจะเพราะว่าจอดอยู่เนาะอาจจะอาจจะเพราะจอดอยู่
จอดอยู่ครับผม อ๋อ
ถ้าถ้าวิ่งจริงก็คงจะไม่เป็นอะไรนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยในเบ็ดเสร็จในคันนี้เท่าที่เราเห็นที่ดูกันมาเนี่ยเอ่อคร่าวๆสำหรับค่าอุปกรณ์การตกแต่งเนี่ย รวมตัวรถแล้วมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เผื่อใครสนใจปุ๊บแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอยากได้แบบนี้ เขาจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อรวมราคารถไปด้วยเลยละกันนะครับก็จะตกอยู่ประมาณแสนต้นๆนะ
ครับ ครับ ก็คือรวมรวมราคารถแล้วอยู่ประมาณแสนต้นๆแสนเศษเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเท่าที่เราเห็นอุปกรณ์แต่งทั้งหมดนี้แล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็อยู่ในงบประมาณแสนแสนหนึ่งแสนสองอะไรประมาณนั้นแต่ว่า
ถูกต้องครับ
ราคามันก็ปรับเปลี่ยนตามอุปกรณ์ที่เราจะแต่งเข้าไปด้วย
ใช่ครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะ custom ตัวรถยังไงนะครับว่าลูกค้าจะแต่งแบบไหนนะครับอ่า
ครับ อ่าใช่ ก็ก็ถือว่าวันนี้เราได้ดูคันนี้นะครับที่เป็น EM Legend ที่มีการแต่งแบบว่าสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องบอลมากนะครับที่ให้รายละเอียดแล้วก็พาเราดูว่าเราแต่งตรงจุดไหนบ้างนะครับก็ยังไงถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ่าสามารถติดต่อได้ที่เพจ EV Life Thailand นะครับเป็น
อ่า
Facebook นะครับ
ก็สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยไปพูดคุยได้นะครับแล้วก็
ได้ครับผม
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไปดูคลิปอื่นๆของเรากันด้วยนะครับวันนี้ผมกับน้องบอลลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.